โครงการ HEALTH MEDIA พัฒนาเครือข่ายสื่อสุขภาวะ ยกระดับ Content เปลี่ยนแปลงสังคม โครงการพัฒนาเครือข่ายสื่อสุขภาวะลดปัจจัยเสี่ยงสู่ชุมชน หรือ HEALTH MEDIA ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส. ร่วมกับ Cable Channel 37 HD จัดกิจกรรม Media Lab ห้องอบรมเชิงปฏิบัติการ เครือข่ายสื่อเคเบิลสุขภาวะลดปัจจัยเสี่ยง ในหัวข้อ 3 ทักษะสร้างสื่อเปลี่ยนแปลงสังคม กระตุกต่อมความคิดสร้างสรรค์ สู่นักสื่อสารสุขภาวะ เพื่อนำมาปรับใช้หรือต่อยอดในการสร้างสรรค์สื่อและรายการในแบบฉบับของตนเอง ให้เป็นสื่อดีมีประโยชน์และน่าติดตาม ภายในกิจกรรมดังกล่าว ได้รับเกียรติจากวิทยากรระดับประเทศ เริ่มด้วยครูรักศรัทธาศรัทธาทิพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดง การเขียนบท และการกำกับการแสดง ทำหน้าที่เป็นวิทยากรที่สร้างกระบวนการการพัฒนาศักยภาพ ถ่ายทอดทักษะการสื่อสาร ทั้งระดับบุคคล ชุมชน และองค์กร ที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพทางการสื่อสารมากที่สุด ในช่วงแชร์ไอเดียการสร้างคอนเทนต์แนวใหม่ เพื่อพัฒนางานในพื้นที่ มีวิทยากรแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เริ่มต้นจากความไม่ตั้งใจ ไปสู่ความสำเร็จ มีผู้ติดตามจำนวนมาก และมีรายได้สร้างอาชีพ กระทั่งปัจจุบันคุณเอ็มปิยวัฒน์แม็กอินไต ผู้ก่อตั้ง 7.45 Produce Creative Team และปอปออมราภัยบุญรุ่งเรือง บล็อกเกอร์สาว เจ้าของเพจปอปอลองดู ผู้เข้าร่วมจำนวนมากได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างคอนเทนต์ที่จะทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้น โดยใช้เนื้อหาในการรณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยงจากโจทย์ คุณจะสื่อสารโทษของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างไร การจัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพ การผลิตสื่อ และกระบวนการคิดสร้างสรรค์ในการจัดการความรู้สู่สื่อท้องถิ่นในครั้งนี้ สามารถสื่อสารไลฟ์สไตล์ การรับชมสื่อของคนยุคใหม่ และยกระดับแนวคิดการผลิตสื่อของเครือข่ายสถานีสุขภาวะได้อย่างชัดเจน จากผลงานที่ผ่านการครีเอทีฟและลงมือทำระหว่างร่วมกิจกรรม มีความน่าสนใจทันสมัย และในขณะเดียวกันยังคงเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น และพื้นที่ของตนเอง เกิดแนวทางการจัดการความรู้เชื่อมโยงกันระหว่างคนกับสื่อได้อย่างน่าสนใจ และสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมต่อไป